สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการประกอบน้ำล้นไฟ LED ค่ะ อุปกรณ์ที่ได้รับในเซตนี้นะคะ 1 ตัวน้ำพุค่ะ 2 อ่างน้ำพุค่ะ 3 นะคะจะเป็นปั๊มน้ำค่ะ และ 4 นะคะ เป็นตัวอะแดปเตอร์พร้อมสายเสียบไฟ LED ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการประกอบกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำสายตัวอะแดปเตอร์มาเสียบต่อกับสายไฟ LED ค่ะ สามารถเสียบต่อกันตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเอาที่ล็อกนะคะ มาหมุนให้แน่นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเปิดปั๊มน้ำนะคะ ไปที่บวกสุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเสียบต่อกับสายยางแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะเติมน้ำใส่อ่างกะดูนะคะ ให้ท่วมปั๊มน้ำค่ะ และเราก็นำตัวน้ำพุนะคะ มาวางได้เลย หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์นะคะสำหรับเปิดปิดไฟ LED ค่ะ แล้วก็ยังสามารถลดแสงได้หรือว่าเพิ่มแสงได้นะคะ สามารถปรับได้เลยค่ะ เมื่อปรับได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะคะ น้ำพุของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ